สวัสดีค่ะ พอใจ พอใจจะมาปล่อยปลาค่ะ
วันนี้จะไปปล่อยปลานะคะ แล้วก็ไปรดน้ำดำหัวนะคะบรรพบุรุษนะคะ โอเค ไปกันหรือยัง ไปกันเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังไม่ครบยังไม่ครบอ่ะ
ไม่ใจ เอา น้องเพียง น้องเพียง เอา
<laughs> ไหนแม่กุ้งบ้างสิ
แม่กุ้งบ้าง อืม
อืม
มามา น้องเพียง เอาแม่กุ้ง
แม่กุ้งแม่กุ้ง อ่า ยายส่งหรือยัง
สองสาม สองอาอีกทีนึง
เอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อุ้ย
อ่า
ใช่ไหม หนึ่งสอง สาม สาธุสาธุสาเดี๋ยวเราจะไปส่งน้ำบรรพบุรุษกันใช่ไหมคะ
พอใจดู
พอใจ
เข้าใจ
พอใจไม่สาถามไม่ตอบเลยเดี๋ยวไปส่งน้ำบรรพบุรุษกันนะ ยาทวดยาทวดยาทวดกับตาทวด
นี่นี่ยายทวดกับตาทวดนี่ เห็นไหมอ่ะยายกับ
อ่าน้องน้องเพียวดอกไม้ใส่เร็ว โอเคเก่งมากทูจ้ายังลูกทูจ้า อ่ะเอาน้ำเอาน้ำ
อันนี้นะ สง เอาน้ำ
เอาน้ำเอาน้ำ
เออ
เอออาตาน้องเพียงบ้างน้องเพียงบ้าง
เอาเพียงเพียงมากเอาเพียงเอาน้ำใส่ ตากับยายนี่
อ่ะ เออตาทวดกับยายทวดอ้าว
ตาทวด เอา
ตา
เอาตานี่ด้วยเอาตานี่ด้วย
ตายายแล้ว
ตา ตาวิโรจน์นี่ด้วย อ่า
อ่าในอาตากับยายอ่ะตาแม่บ้างตาแม่บ้าง
อ่า อ่าตาแม่มาถอยมาหนู
อืม สงกรานต์นะสงกรานต์
อ่า
ขอบคุณนะคะที่ดูหนูนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ